สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงเหมือนเดิมค่ะ
และกล้องนะครับกับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
นี่
วันนี้นะเราพามาดูรถหรูผู้บริหารอีกคันหนึ่งค่ะ ก็เป็น Toyota Alphard คันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นอะไรคะก้อง
คันนี้นะครับ Toyota Alphard สองจุดห้า SC Package นะครับ ตัว Top คันนี้มาในปี
ใช่
สองพันยี่สิบสี่ กันเลยนะครับ
สองพันยี่สิบสี่ นะ ต้องบอกเลยว่าคุณภาพใหม่มากๆนะ แล้วก็เออปกติทุกๆท่านจะทราบกันอยู่แล้วนะว่าตัว สองจุดห้า SC Package เนี่ยเออศูนย์ Toyota ไม่ได้นำเข้า Toyota เนี่ยจะนำเข้าเป็นในส่วนของตัวพวกเครื่องยนต์ไฮบริดเนาะ แล้วก็เครื่อง สาม สามพัน กว่าไปเลยนะคะ แต่ว่า สองจุดห้า SC Package เนี่ยเป็น Grey Market นำเข้าทั้งหมด แต่รถคันนี้นะคะ พอออก Grey Market มาเนี่ยเอ่อ dealer เขาเนี่ยเป็นของ D Auto Hut นะคะ แล้วก็พอหลังจากออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เจ้าของมือเดียวเข้าศูนย์ Toyota ตลอดเลยทำให้เจ้ารถคันนี้นะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ที่ชัดเจนเลย เราสามารถไปเช็คประวัติที่ศูนย์ Toyota ได้เลยนะ เพราะว่า Toyota เนี่ยเขาก็จะออนไลน์ทั่วประเทศนั่นเองเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูตัวรถกันก่อนเลยว่าปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพสวยๆเลยนะ ที่สำคัญนะทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมาพร้อมโปรโมชั่นที่ย้ายร้านใหม่
อืม
<laughs>
จัดให้อีกแล้ว
จัดให้อีกแล้วนะคะ
นะครับ
คันนี้จะจุกๆไปเลยอีก หนึ่งแสน บาท
โอ้โหหนึ่งแสนเลยนะครับ
หนึ่งแสน นะคะ แจ้งราคาเลยละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูสภาพตัวรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ ครับ
เออคันนี้เนี่ยราคาปกติอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ
ครับ
วันนี้ลดไป หนึ่งแสน บาท เหลือเท่าไหร่เอ่ย
สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ซื้อสดกับเราก็ไม่มีแวต
ใช่
เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
ซื้อจากไฟแนนซ์คันนี้สามารถ เอ่อเครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ได้
เออฟรีดาวน์ก็ผ่อนคร่าวๆประมาณสัก
สี่หมื่นสามใช่
สี่หมื่นกว่าๆเนาะ
สี่หมื่นกว่าแต่
ใช่ สี่หมื่นกว่าๆแต่จริงๆแล้วถ้าเราเพิ่มเงินดาวน์เนี่ยเรทผ่อนต่อเดือนก็จะยิ่งลดลงนะคะ
ใช่ครับ
เราก็จะจัดผ่านง่ายยิ่งขึ้น แนะนำว่าถ้าซื้อเป็นรถกลุ่มไทยใหญ่เนี่ยแนะนำให้เป็นเพิ่มเงินดาวน์
ใช่
เนาะ คันนี้เห็นแบบนี้คือเป็นรถที่ติดสีเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะเฮียวิทย์ผ่านเออวัดค่าสีให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปเช็คประวัติที่ศูนย์โตโยต้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองนะคะ หน้ากระจังก็ไม่มีริ้วรอยเลย คันนี้เจ้าของเดิมเป็นบุคคลมีชื่อเสียง
อ๋อ
คันนี้ว่าก็ไปซื้อที่ที่เขาที่บ้านที่ทำงานเขาเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็คือเขาจะวิ่งทางไกลนิดนึงเออบ้านเกิดเป็นคนราชบุรี
อือฮึ
แต่ว่าออฟฟิศที่ทำงานเนี่ยอยู่แถวกรุงเทพนะคะก็ตรงนั้นเขาเรียกอะไรอะที่เลยมอมหิดลมานิดนึงสายสี่ไหม
อ๋อ ครับ ศาลายา
สารยาสายสี่แถวๆเลยเลยมอมหิดลมานิดนึงโซนๆนั้นนะคะ
สายสี่ใช่ครับ อือฮึ
ก็เขาก็จะวิ่งไปกลับวิ่งทางทางยาวนะคะ ไปกลับไปกลับแล้วก็เป็นบุคคลมีชื่อเสียง ส่วนถ้าใครอยากรู้ประวัติคันนี้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไมค์คันนี้ไปซื้อที่ที่ออฟฟิศเขาเลยนะคะ
ใช่ อืม
แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อล้ออลอยแบบไม่มีริ้วรอยเลยกล้อง สวยมากๆใช่
คือ สภาพดีมาก
แล้วอลอยเป็นสเปคเดิมนะคะ แต่ว่าคันนี้กล้องจำได้ เพราะว่าลูกค้าเขา มีแต่งมาเพิ่มเนอะกล้องเนาะ
ใช่อันนี้เห็นเห็นสีแดงๆอยู่ข้างใน
เห็นไหม
นะครับเนาะ
สีแดงๆนี้ก็คือเขาเสียเงินมาหลายหมื่นนะทุกคน แต่ว่าใครซื้อไปเนี่ยก็คือเหมือนได้ฟรีไปนะคะ คันนี้ใส่เป็นโช้ค
ใช่ครับ โช้ค Profender ครับสี่ต้นเลย
Profender สี่ต้นกันไปเลยนะคะ
นะครับ
นิ่มนวลแน่นอนคือสเปคเดิมก็ว่านิ่มแล้วนะ พอใส่ Profender เข้าไปอีกนี่ feel แบบ เหมือน
มัน
นั่งอยู่บนเครื่องบินเลย
ใช่นุ่มแน่นอนครับ
นุ่มนุ่มแน่นอนนะคะ แล้วก็พาดูภาษีนิดนึงนะคะ ภาษีก็คือหมดปีหน้าเลย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
โอเคครับ
ใครซื้อปีนี้ก็ไปต่ออีกทีปีหน้าเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาพาดูในห้องโดยสารกันว่าคันนี้คือใหม่กริบจริงๆนะทุกคน คือ จริงๆ ตอนนี้ถ้าเกิดใครหา Toyota Alphard อยู่นะคะ มาดูที่ร้านเราได้เลยร้านเรามีให้เลือกหลายคันมากๆนะ แล้วก็เดือนนี้อย่างที่บอกว่าลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท อย่างคันนี้เองเนี่ยราคาปกติที่เราตั้งก็ สองหกเก้า นะคะ วันนี้ลดไปอีก หนึ่งแสน บาท เหลือเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ลดไปอีก หนึ่งแสน บาทเลย ที่ร้านจะเป็นปีใหม่นิดนึง เป็นปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม จะเป็นสีดำ เลขไมล์ประมาณ สองหมื่น โลนะคะ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะกล้องเนาะ
ใช่ครับ
เลขไมล์คร่าวๆประมาณ สี่ห้าหมื่น โล
สี่ห้าหมื่นใช่ครับ
เนาะ แล้วก็มีไฮบริดนะคะ ไฮบริดจำเลขไมล์ไม่ได้ จำได้แต่ปีว่าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดใช่ครับ
ปะ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนั้นก็ราคาอยู่ สอง สองล้านต้นๆ สองสามเก้า
ใช่
อะไรเงี้ยนะคะ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ เป็นไฮบริด แล้วก็มี Vellfire Vellfire เป็นโฉมใหม่แล้วนะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ ราคาอยู่ สองล้านต้นๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ใครชอบคันไหนก็ทักมาสอบถามกันได้
ได้ครับ
อะ เดี๋ยวพาดูภายในกันสักนิดนึงนะคะ
อือฮึ
คันนี้เสียงโทรศัพท์เข้าพอดี
แป๊บหนึ่งครับ
คันนี้นะคะ จอหน้าก็มีมาให้แล้ว ส่วนจอกลางเนี่ยเราก็มีเป็น เออจอ Android นะคะ แอร์ก็เป็นอัตโนมัติให้มาแบบนี้เลย คอนโซลไม่มีริ้วรอยนะทุกคนเห็นไหม แล้วก็ตัวเบาะนะคะ มีเบาะปรับร้อนเย็นได้แบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยให้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้ว มี cruise control มีระบบความปลอดภัยให้ครบครันอีกเหมือนกันนะคะ นี่พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังมาพร้อมด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ รถเออเป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์โตโยต้าชัดเจนเลยใช้ไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะ แล้วก็มาด้านจอด้านตรงกลางนะคะ ก็คืออันนี้เขาจะเป็นที่เห็นขาวๆเมื่อกี้คือมันเป็นผนังห้องนะคะ ก็คือ เขาตัวนี้จะเป็นกล้อง แล้วก็ที่กล้องปรับให้ดูเมื่อกี้
เป็นแบบปรับ
ก็คือเป็นแบบตัดแสงเฉยๆ
ตัดแสง
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นระบบธรรมดานะคะ ส่วนถ้าหักก้านตัวนี้ขึ้นมา มันก็จะเป็นตัวกล้องนี่หักขึ้นมาก็จะเป็นกล้องให้แบบนี้นะคะ
เป็นแบบนี้
แล้วก็สวิตช์ต่างๆของ Alphard นะคะ จะอยู่บริเวณนี้ควบคุมนะ
ตรงนี้
ก็คือมีประตูสไลด์ซ้ายขวา
วาง
มีฝาท้ายไฟฟ้านะคะ
ตรงนี้
แล้วก็มีสลูป
สลูปด้านหลัง
ใช่สลูปด้านหลัง
นะครับ
แล้วก็ไฟไฟในห้องโดยสารมาครบเนาะ
ใช่ครับ
มีให้ครบนะ มีทั้งสลูปตอนหน้า แล้วก็สลูปตอนหลังนะ
อือฮึ
อ่ะ
นะ
คันนี้เป็นรถ grey market นะ ก็คือมีในเรื่องของเอกสาร Toyota ไม่มี book service นะทุกคน
ไม่มี book service ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ว่ามีในเรื่องของแบบ
นี่ตรงนี้
เอ่อคู่มือ เพราะว่าคันนี้ตอนที่ grey market แรกที่เขาออกเนี่ยเป็นของ B Auto Hut แต่ว่าเขาไปเข้าศูนย์ที่ Toyota ตลอดนั่นเองเนาะ ก็ไปเช็คประวัติมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูตอนหลังกันต่อนะคะ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลย ลดไปให้อีกหนึ่งแสนบาท สุดคุ้มเลยนะคะ อ่ะ มาดูตอนหลังกันบ้างเบาะตอนหลังก็จะนั่งสบายมากๆ ตามสไตล์ของ Alphard อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่จอกลางมาให้แล้ว จอกลางเนี่ยเขาจะมีเป็น Android เนี่ยนะ มี Android ให้ มีแบบปรับแอปได้ มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ sync ได้เลย เราก็ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi แล้วเราก็เชื่อมได้เลยนะคะ ก็เหมือนเป็นแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งอ่ะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ เวลาไม่ใช้ก็พับเก็บได้เลย สวิตช์ด้านบนตรงนี้ก็มีปรับใช้เหมือนกันนะคะ ก็มีปรับสลูปมีปรับอุณหภูมิแอร์ความเร็วพัดลมนะคะ ไฟในห้องโดยสารเลือกสีได้ก็คือไฟบริเวณนี้หมดเลยนะคะ สวยงามก็เลือกได้ตามอัธยาศัยเลยอ่ะเดี๋ยวพับตัวนี้เก็บให้ก่อนนะคะ จอขนาดใหญ่นั่งสบายเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งพนักพิงและตัวน่องนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วอะไรให้ครบครัน ดูดีดูพื้นที่ เราจะบอกว่าคือที่พูดเลยไงว่านั่งเหมือน first class เนี่ยคือมันคือเรื่องจริงเลย เพราะว่า ถ้าเราจะขึ้นเครื่องบินหนึ่งลำไปต่างประเทศแล้วเราต้องการเบาะแบบนี้ เราต้องจ่ายเพิ่มนะคะกว่ากว่าเบาะที่เป็นเขาเรียกอะไรบิสปกติเนาะเขาเรียกอะไรนะ
Business เอ้ย Economy
Economy นะคะก็จะต้องใช้เบาะใหญ่นั่งเบาะใหญ่ก็จะต้องจ่ายเพิ่ม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อความนิ่มนวลการนั่งสบายเนี่ยมันก็จะมาพร้อมราคาที่จ่ายเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
แต่คันนี้ก็คือจ่ายเพียงราคาตัวรถ แต่ได้เบาะใหญ่แล้วก็นั่งสบายนะคะ ภายในห้องโดยสารตอนหลังก็กว้างขวางนะคะ นี่เลย หลังคาซันรูฟอะไรก็มีมาให้ทั้งตอนหน้าตอนหลัง เบาะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ สวยงามมากๆอ่ะ เดี๋ยวมาชมรอบคันกันทุกคน นี่เลยให้กล้องพาชมรอบคัน ด้านหลังก็มีกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไฟท้ายของ Alphard เนี่ยดีไซน์มาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะ ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีระบบ safety ให้นะคะ คือถ้า ปกติเนี่ย ถ้าเราเปิดไฟฟ้าตรงเนี้ยมันจะขึ้นอัตโนมัติ แต่เอาผ่านเนี่ยเมื่อไหร่ที่เรากดตรงมือตรงเนี้ยนะคะ เขาจะเป็นแมนนวลเพื่อป้องกันแบบว่าเราจอดติดกำแพงหรืออะไรเงี้ยนะ ตัวเนี้ยมันจะได้แบบไม่ไปกระแทกกับตัวกำแพงนะคะ อ่ะพาดูหัวน็อตนิดนึงค่ะ ภายในห้องโดยสารสวยมากทุกคน หัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตเดิม ตะเข็บเดิม ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำที่สำคัญคันนี้เป็นรถที่มีประวัติเช็คศูนย์โตโยต้าตลอดชัดเจนจริงๆ นี่เลยนะคะ ใหม่มากๆ แล้วก็ราคาถูกลงเยอะมากๆนะคะ ใครหาอยู่ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะ สีขาวแบบนี้เลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลย นี่นะทุกคน สีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูหัวน็อตด้านหน้านิดนึงนะคะ
นี่ก็มาดูห้องเครื่องก่อน
คันนี้หัวน็อต อ่ะเดี๋ยวให้ดูหัวน็อตก่อนอย่างแรก
เนาะ ได้ครับ
หัวน็อตเดิมนะคะ
นี่แบบนี้เลย
หัวน็อตเดิม
นะครับ
อ่ะแล้วก็ห้องเครื่องนะคะ ก็ใหม่ๆขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ใครหาเอาผาดอยู่กำลังแบบอยากดูเปรียบเทียบนะคะ แวะมาดูที่ร้านเราได้เลย
ใช่ครับ มีหลายคันให้เลือกมากนะครับ
มีหลายคัน
ให้ดูตรงนี้นี่มาจากญี่ปุ่น
อ่ะ
นะครับ
เป็นเพจนี่เลย
บาร์โค้ดพวกอะไรพวกนี้อยู่ครบนะ
ใช่ ครบค่ะ
อักษรโตโยต้าอยู่ครบหมดเลยนะครับ
ครบจริงๆทุกคน
เนาะ
ซื้อรถกับร้านเราสบายใจได้นะคะเฮียวินเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะแล้วก็
ใช่
อยากได้รถสวยราคาโดนๆมาลองเลือกกันดูก่อนว่าถูกใจคันไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวราคาลดหย่อนเพิ่มเติมกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมได้นั่นเองเนาะ สวยๆแบบนี้เลย คันนี้ก็เป็นปี
นะครับ
สองพันยี่สิบสี่
คันนี้ใช่ครับนะ
ใช่
Toyota Alphard สองจุดห้า SC Package นะครับตัวท็อปสีขาวรอบคันมีหลังคาซันรูฟนะครับคันนี้สภาพดีมากๆนะครับปี
ค่ะ ใช่
สองพันยี่สิบสี่ กันไปเลยนะ
ค่ะ
ใครสนใจนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะราคาพิเศษเนาะมีจัดโปรโมชั่นให้นะครับในเนื่องในโอกาสเอ่อเปิดร้านใหม่นะครับรับส่วนลดสูงสุด
ใจร้านใหม่นะคะ
หนึ่งแสน บาท
ใช่ค่ะ
นะครับ ราคาปกติ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคันนี้เหลือเพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดก็ไม่มีแวตนะครับซื้อจัดไฟแนนซ์เอ่อเครดิตดีฟรีดาวได้นะครับยังไงก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ เพิ่มเติม ใช่ค่ะ เบอร์กล้อง
นะครับส่วนเบอร์กล้องนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า หก สาม ห้า เก้า นะครับ
ใช่ค่ะ
นะ
หรือจะโทรหาหญิงก็ได้นะคะ เบอร์หญิงจะมีอยู่ที่ใต้คลิปด้านล่างเนาะ
นี่ด้านล่างตรงนี้นะครับ
แล้วก็ไลน์แอดก็ทักมาคุยกันได้ หญิงกับกล้องช่วยกันตอบอยู่
ใช่ครับ
เนาะ ยังไงวันนี้หญิงกับกล้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ บ๊ายบายครับ